ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นค้างคาวหลายตัว ฝันเห็นค้างคาวหลายตัวแปลว่า ท่านจะประสบความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงาน ณ เวลานี้ตอนนี้ท่านน่ะกำลังเครียดเกี่ยวกับเรื่องหนี้สิน ท่านจะสามารถหาเงิน ท่านจะสามารถหาเงินใช้หนี้ได้ มีดวงที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ท่านจะได้รับผลกำไรจากธุรกิจที่ตัวเองกำลังทำอยู่ ในธุรกิจการงานที่ท่านกำลังทำอยู่นี้ จะประสบความสำเร็จอย่างมาก ฝันเห็นค้างคาวหลายตัวเนี่ย ท่านควรจะทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ท่านมีเกณฑ์จะเจ็บไข้ได้ป่วย ด้วยโรคปวดขา ปวดหลัง มีเกณฑ์เดินทางไกล ท่านจะเดือดร้อนเพราะคนอายุน้อยกว่า เดือดร้อนเพราะลูกจ้าง น้องชาย น้องสาว หรือจะเสียเงินเพราะลูก มีดวงอาจจะเสียเงินเพราะลูกมาขอเงิน จะมีการเดินทางการติดต่อทางธุรกิจ ประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยม ท่านกำลังวางแผนที่จะหาเงินก้อนโตอยู่ ณ เวลานี้ตอนนี้ท่านน่ะจะค่อนข้างเครียดนอนไม่หลับ เพราะว่ากุ้มใจเกี่ยวกับเรื่องหนี้สิน เลขนำโชค หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สาม เก้า สาม เก้า สาม หก สาม เก้า สาม หก หนึ่ง สาม เก้า ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณาแอดไลน์มาค่ะ